ธรรมะที่ พระพุทธเจ้าจงทรงแสดงแล้วก็เปิดเผยหรือเผยแผ่ ให้กับพวกเรานี่ ตลอด สี่สิบห้า พรรษานี่ก็นับว่า มากมายนะ เฉพาะที่ถอดมา แล้วก็บันทึก ในพระไตรปิฎกนี่ก็มีถึง สี่สิบห้า เล่ม นี่เฉพาะที่จดจำได้นะ ที่จดจำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้มีการ ถ่ายทอดนะหรือบันทึกเป็นตัวอักษรนี่ก็มีไม่น้อย สี่สิบห้า เล่มนี่ถ้านับเป็นหน้านี่ก็เกือบ สองหมื่น หน้า ถ้านับเป็นคำก็ มากกว่า สองล้านคำ แม้ว่าจะตัดส่วนที่เป็นพระวินัยหรือกฎระเบียบ ที่พระเจ้าทรงบัญญัติสำหรับ พระภิกษุหรือภิกษุณีเนี่ยแม้ตัดไปแล้วนี่ก็เรียกว่า ส่วนที่เหลือคือธรรมะนี่ก็ ไม่ใช่น้อยเลย อย่างที่คนเฒ่าคนแก่มักจะใช้คำว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แต่ที่จริงเนี่ยถ้าจะสรุปย่อๆเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เหลือแค่สองนะ ส่วนแรกเรียกว่าจริยธรรม จริยธรรมก็คือข้อที่ควรประพฤติปฏิบัติ เช่นเรื่องมรรคมีองค์แปด นะหรือว่า พรหมวิหารสี่ สังขารวัตถุสี่ พวกนี้เนี่ย คือข้อที่ควรปฏิบัติ ไม่ว่าจะในระดับ กายวาจาหรือระดับ จิตใจหรือความคิด แล้วกระทั่งกาลามสูตรที่เราเพิ่งสาธยายเมื่อสักครู่เนี่ย ก็จัดว่าเป็นจริยธรรมนะ คือข้อควรปฏิบัติว่าเราไม่ควรเชื่อเพียงเพราะว่า ได้ยินเสียงเล่าลือมาไม่ควรเชื่อเพียงเพราะว่า สิ่งที่เห็นมันมีรูปลักษณะที่น่าจะเป็นไปได้ อย่าเชื่อเพราะมันเข้าได้กับความเห็นของเรา อันนี้ก็เป็น เป็นธรรมะในส่วนที่เรียกว่าเป็นจริยธรรมคือข้อควรปฏิบัติ เอามาใช้ในการกำกับชีวิต อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือสัจธรรม สัจธรรมก็คือความจริง ความจริงของชีวิตความจริงของมนุษย์ ไม่ว่าจะมีพระพุทธเจ้า บังเกิดขึ้นหรือไม่มันก็เป็นอย่างนี้มา อย่างเช่น ธรรมะเรื่องไตรลักษณ์เนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตา เฉพาะอนิจจังเนี่ยซึ่งเราคุ้นเคยกันดีนี่ก็ชัดอยู่แล้วนะว่าอะไรๆมันก็ไม่เที่ยง อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ และทุกอย่างก็เป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่ทำบางอย่างก็เข้าใจได้ง่ายนะ เช่นเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น รวมทั้งเรามีกรรมเป็นของตนทำดีจะได้ดีทำชั่วจะได้ชั่ว นี่คือสัจธรรมหรือกฎธรรมชาตินะ คือความจริงที่ ไม่มีใครหนีพ้น รวมทั้งเรื่อง โลกธรรมแปด ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา สุขกับทุกข์เป็นของคู่กัน นี่คือความจริงนะ ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบ ก็หนีไม่พ้น จริยธรรมเนี่ยอย่างที่บอกนะมันเป็นเรื่องของความดีนะ ความดีก็คือสิ่งที่ควรปฏิบัติ เพราะถ้าเราปฏิบัติแล้วเนี่ยก็จะ ประสบกับ ความสุขนะ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติในขั้นศีล ควบคุมกายวาจา การปฏิบัติในระดับสมาธิหรือการฝึกจิต เช่นให้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา หรือว่าการฝึกให้เกิดปัญญา ปัญญาก็คือการเข้าใจนะ สัจธรรมความจริงของชีวิตนะ ในส่วนใหญ่ในเวลาพูดถึงจริยธรรมเราก็นึกถึงความดี นะ ในระดับศีล คราวนี้พอเราทำความดี หรือเราคิดว่าเนี่ยเราควรจะทำความดีให้มากๆให้ต่อเนื่อง เราก็อดไม่ได้นะที่จะคาดหวังผลนะ เช่นทำดีแล้วก็ต้องก็ควรจะมีคนยกย่องสรรเสริญ ทำดีแล้วก็ น่าจะมีคนเห็นความดีของเรา หรือทำดีแล้วก็ ควรจะมีความสุขความเจริญ ถ้ามีความซื่อสัตย์สุจริตมีความขยันหมั่นเพียร ก็น่าจะประสบความสำเร็จ หรือว่า ชีวิตเนี่ยมีความเจริญ นี่คือสิ่งที่ ควรจะเกิดขึ้นกับเรา เมื่อเราได้ทำความดี รวมทั้ง ทำความดีแล้วก็ควรจะมีสุขภาพดีมีอายุยืนยาว บ่อยครั้งเราก็คาดหวังต่อไปนะว่าเนี่ยทำความดีแล้ว ครอบครัวเราจะ ทุกคนญาติพี่น้องก็จะ ประสบความสุขความเจริญ แต่ว่า บางครั้งเนี่ย เราก็พบว่าทำความดีแล้ว แต่ว่า มันไม่มีคน ชื่นชมสรรเสริญเราเลยหรือว่าคนชื่นชมสรรเสริญเรามี แต่น้อยนะ บางคนก็ พบว่าทำดีแล้วเนี่ย แต่เจ้าเจ้านายไม่เห็นความดีของเราเลย ทำดีแล้ว ทำไมพ่อแม่ไม่เห็นนะความดีของเรา คิดแบบนี้ก็มี พอ คิดแบบนี้แล้วก็เกิดความทุกข์เกิดความน้อยใจเกิดความผิดหวังเกิดความท้อแท้ ทำดีซื่อสัตย์สุจริตแต่งานการมันไม่สำเร็จมัน มันล้มเหลว ธุรกิจก็ไม่ได้ เจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่ทั้งๆที่เราก็ ซื่อสัตย์นะ จ่ายภาษีก็ไม่เคยเลี่ยง หลายคนมีความทุกข์เพราะเหตุนี้นะ ทุกข์เพราะว่าสิ่งที่ควรจะเกิดสิ่งที่น่าจะเกิดมันไม่เกิด บางทีทำดีนะรักษาศีลมา ก็คิดว่า น่าจะมีสุขภาพดีแต่ปรากฏว่าเกิดเจ็บป่วย แล้วก็โรคที่เกิดขึ้นนะ บางครั้งก็เป็นโรคร้าย ที่ทำให้ อายุไม่ยืน ก็มีหลายคนนะเป็นทุกข์นะเพราะว่า ในเมื่อเราทำสิ่งที่ควรทำแล้วแต่ทำไม ผลที่ควรจะเกิดมันไม่เกิดกับเรา หรือบางที สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเรา แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับคนที่เรารัก ทำดีแล้วแต่ว่าทำไม ลูกของเราหลานของเราพี่น้องของเราจึง ต้องมีอันเป็นไป หลายคนก็รู้สึกว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นเลย ทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดี อันนี้ เป็นเพราะว่า ทำดีก็จริงนะแต่ว่า มองข้ามสิ่งที่เป็นความจริงหรือสัจธรรม สัจธรรมเนี่ย ที่สำคัญคือว่าอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ อะไรๆก็ไม่เที่ยง และ ไม่ว่าเราจะทำดี หรือว่าทุ่มเทเพียงใด ผลมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นอย่างที่เราคาดหวัง หรือไม่เกิดขึ้นอย่างที่ควรจะเป็นในความคิดของเราก็ได้ เพราะว่ามันขึ้นอยู่เหตุปัจจัยหลายอย่าง เช่นทำดี แต่ ไม่มีคนเห็นไม่มีคนชื่นชม อันนี้มันเป็นเพราะอะไรนะเป็นเพราะว่า คนเราเนี่ยมันก็นานาจิตตัง คนเรา มีความคิดเห็นมีมุมมองแตกต่างกันไป ไม่ใช่ว่าคนก็จะมองเห็น แบบเดียวกับเราหรือคิดแบบเดียวกับเรา นี่คือความจริงอย่างหนึ่งนะ เพราะฉันทำดีแล้วก็อาจจะไม่มีคนเห็นแถม มีคนตำหนิติเตียน ถ้าเราเข้าใจเรื่องสัจธรรมเราก็จะพบว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่า อย่างที่พระเจ้าตรัสนะ ไม่ว่าทำอะไร ก็ยังมีคนตำหนิอยู่เสมอ คนชมก็มีแต่คนตำหนิก็มี หรือว่าแม้อยู่เฉยๆก็ยังมีคนตำหนิได้ อันนี้คือความจริงนะของโลก ถ้าเราไม่เข้าใจความจริง ข้อนี้เนี่ย เราก็จะคาดหวังในสิ่งที่มัน สวนทางกับความจริงได้ เช่นทำดีแล้วก็ต้องมีคนชื่นชมนะคาดหวังอย่างนั้น ต้องมีคนชื่นชมสรรเสริญเรา หรือทำความดีแล้วต้องมีคนเห็นความดีของเรา จะต้องไม่มีใครมาต่อว่าตำหนิหรือใส่ร้ายเราเลย ถ้าคิดแบบนี้ก็แสดงว่าไม่เข้าใจสัจธรรม หรือความจริงของโลก หรือว่าทำดีแล้วแต่ทำไมเจ็บป่วย อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะเพราะความเจ็บความป่วยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ การทำความดีเท่านั้น เพราะแม้แต่พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ พระองค์พระองค์ทรงทำความดียิ่งกว่าเรา หลายสิบหลายร้อยเท่าแต่พระองค์ก็ยัง ประสบกับ โรคาพาธ เช่นเดียวกับพระอรหันต์ทั้งหลาย เพราะอะไรเพราะนี่คือความจริงของชีวิต นะ มันไม่เกี่ยวกับความดี มันก็เหมือนคนที่ดูแลสุขภาพดีนะออกกำลังกายเป็นประจำกินอาหารชีวจิตหรืออาหารแมคโครไบโอติก โคคิวเทนราคาแพงเท่าไหร่ก็ซื้ออาหาร antioxidant อาหารออร์แกนิก ที่เป็นออร์แกนิกที่ไม่มีสารเคมีก็ กิน เป็นประจำแต่ทำไมถึงเจ็บป่วย แต่ไม่ได้ป่วยธรรมดาเป็นมะเร็ง มันก็เกิดขึ้นได้นะเพราะว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้คนเราป่วยเป็นมะเร็ง ก็มันมีมากมาย ที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมหรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับการควบคุมของเรา เราดูแลสุขภาพดีอันนี้ดีแล้วแต่ว่า ถ้าเหตุปัจจัยอย่างอื่นมันไม่ เอื้อเฟื้อ ความเจ็บป่วยก็เกิดขึ้นได้ เช่นมี ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หนาแน่น สูดไปนานๆเข้ามันก็เกิดผลเสียต่อปอดต่อหัวใจต่อสมอง ถึงไม่เป็นโรคมะเร็งก็อาจจะเป็นโรคอื่นแทน ทำให้เจ็บป่วยอายุสั้น ดูแลสุขภาพดียังไงก็มีสิทธิ์เจ็บป่วยได้เช่นเดียวกันทำความดีอย่างไรก็มีโอกาสที่จะ เจ็บป่วย นะ อันนี้มันไม่ได้แปลว่าทำดีไม่ได้ดีนะ ทำดีมันก็ได้ดีนะคือ จิตใจแจ่มใสเบิกบาน แต่ว่าไอ้ความเจ็บป่วยก็ดีหรือว่าความชื่นชมสรรเสริญก็ดี อันนี้มัน ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยต่างๆมากมาย ซึ่งถ้าเราเข้าใจเรื่องของสัจธรรมเนี่ย เราก็จะไม่ทุกข์มากนะเพราะเรารู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ นะทำดีแค่ไหนก็ มีคนตำหนิติเตียน อาจจะมีเคยมีคนชมแต่ว่าวันต่อมาหรือไม่นานเขาก็เปลี่ยนเป็นตำหนิเพราะนี่คือโลกธรรม โลกธรรมแปด มันคือสัจธรรมอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธเราควรจะเข้าใจนะ มีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศ นะ แม้จะขยันขันแข็งประสบความสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีชื่อเสียง แต่วันดีวันดีคืนดีก็ สูญเสียทรัพย์ หรือว่าเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือว่าชื่อเสียงมันก็จางหายไป และคนที่เข้าใจเรื่องของสัจธรรมเนี่ย เขาจะไม่ทุกข์ นะ เพราะเขารู้ว่ามันเป็นธรรมดา เวลาเขาทำดีเขาก็จะไม่คาดหวังสิ่งที่มันเกินเลยจากความจริง นะหรือ ไม่คาดหวังในสิ่งที่สวนทางกับความจริง และเมื่อ สิ่งไม่ดีที่เขาเรียกว่าอนิถารมณ์เช่นความเจ็บป่วยความสูญเสียความล้มเหลวคำต่อว่าด่าทอเกิดขึ้น ก็ไม่ท้อยังทำความดีเรื่อยไป ตรงข้ามนะถ้าไม่เข้าใจเรื่องสัจธรรมเนี่ยมันก็ ทำความดีได้ไม่นานก็ท้อ ก็บ่นว่าทำดีไม่ได้ดี ทำไมฉันทำดี ทำบุญรักษาศีล ทำไมบ้านจึงถูกน้ำท่วมทำไมบ้านจึงถูกไฟไหม้ อย่างนี้เรียกว่าทำดีไม่ได้ดีบุญไม่รักษาทำให้ไม่ไม่คุ้มครอง อันนี้ก็เพราะไม่เข้าใจความจริงนะ ว่าไอ้อุบัติเหตุหรืออุบัติภัยนี่มันก็เป็นธรรมดาโลก นะ งั้นถ้าเราเข้าใจความจริงของโลกเนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นก็ไม่ทุกข์ ยังมั่นคงในการทำความดีต่อไปไม่มีคำว่าท้อ ไม่มีการ ประกาศว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำความดีไม่รักษาศีลแล้วเพราะทำแล้ว น้ำท่วมไฟไหม้บ้าน ไม่มีนะ เพราะรู้ว่าเป็นธรรมดาอันนี้เราว่า เมื่อเราทำความดีแล้ว เราเข้าใจความจริง หรือเข้าใจสัจธรรมด้วยก็ทำให้เราทำความดีได้อย่างยั่งยืน และผลดีก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับอะไรเกิดขึ้นกับเรา ดังนั้นการสัจธรรมเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่คู่กับจริยธรรม เราจะเรียนรู้หรือปฏิบัติตามหลักจริยธรรมอย่างนี้ดีแล้วแต่ก็ต้อง เข้าใจเรื่องสัจธรรมด้วย ถึงเวลา ถึงเวลาเจ็บป่วยก็ไม่โวยวายตีโพยตีพายว่าทำไม ฉันทำดีแล้วจึงต้องมาเจ็บป่วย ก็ทุกคนเนี่ยเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องป่วยทั้งนั้นแหละ อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่บางคนก็มาป่วยเอาตอนแก่บางคนก็มาป่วยเอาตอนที่ยังหนุ่มยังสาว จากนี้ถ้าเข้าใจสัจธรรมความจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์นะมันป่วยแต่กายแต่ใจไม่ทุกข์ แถมยังสามารถจะใช้ประโยชน์จากความเจ็บป่วย ให้เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งในสัจธรรม นะ เกิดปัญญาขึ้นมา อันนี้สำหรับคนที่สนใจเรื่องการปฏิบัติ นะ แล้วก็เห็นว่าเนี่ย การที่คนเราเนี่ยนะจะ พ้นทุกข์ได้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเรื่องสัจธรรม เข้าใจจนถึงขั้นว่าเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราของเรา หลายคนเนี่ยปฏิบัติเนี่ย ด้วยความ มุ่งมั่นนะที่จะเข้าถึงภาวะ เรียกว่าอนัตตา เพราะว่า สัจธรรมสูงสุดเนี่ยคือว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นตัวเป็นตน ท่านเรียกว่าอนัตตาคือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ถ้าเข้าถึงภาวะ หรือเข้าใจอนัตตาได้มันก็ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น หลายคนนะก็ ปฏิบัติเจริญภาวนาเพื่อที่จะได้ แจ่มแจ้งในสัจธรรมที่ว่าเนี่ย แต่การที่คนเราเนี่ยจะเข้าถึง สัจธรรม ในระดับที่เรียกว่าเป็น โลกุตระ ถึงขั้นพ้นทุกข์ได้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะทำได้โดดๆนะมันต้องมีจริยธรรมเป็นตัวรองรับด้วย ก็คือว่าทำความดี ลดละความเห็นแก่ตัว เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพราะว่าถ้ามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มันก็ช่วยลดความเห็นแก่ตัว รวมทั้ง ไม่ ยกตนข่มท่าน ไม่ ไม่โอ้อวด นะรู้จัก ระงับใจในเวลาที่ ถูกกระทบกระแทก อันนี้ก็เป็นเรื่องของจริยธรรมนะ การที่เรานะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตัว ไม่คุยโวโอ้อวด หรือว่า รู้จักรักษาใจให้สงบ ไม่โกรธ อันนี้เนี่ยมันเป็นพื้นฐาน เรียกว่าเป็นความดีพื้นฐานที่จะนำไปสู่ การเข้าใจหรือการเข้าถึงสัจธรรมขั้นสูง แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยนะไม่สนใจเรื่องของ การ ฝึกจิตหรือการปฏิบัติตนในระดับจริยธรรม เวลา เวลาจะ มีคนชักชวนให้ไปช่วยเหลือเอื้อเฟื้อใคร ก็บ่ายเบี่ยงปฏิเสธนะเพราะว่าเนี่ย ฉันจะปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงความพ้นทุกข์ ในการที่จะไปช่วยเหลือใคร ฉันไม่สนใจ แม้แต่กิจส่วนรวมก็ไม่เอาใจใส่ อย่างนี้ก็ถือว่าบกพร่องนะในเรื่องของจริยธรรม และถ้าว่าทำอย่างนี้มันก็เท่ากับเปิดช่องให้กิเลสมันครอบงำหรือว่าอาจจะทำไปด้วยอำนาจของกิเลส คือความเห็นแก่ตัว หรือบางคนเนี่ยก็ แม้ว่าบอกว่าเนี่ยฉันไม่มีตัวไม่มีชนนะแต่ชอบคุยโวโอ้อวดว่า ฉันเป็นคนที่เข้าถึงธรรมะแล้ว นะ เวลาพูดกับใครก็จะพูดแต่เรื่องนิพพาน นะพูดแต่เรื่องอนัตตา นะ พอใครพูดเรื่องที่เป็นระดับจริยธรรมก็หาว่า ไม่รู้ไม่สนใจธรรมะขั้นสูง นะ หรือว่า สนใจแต่เรื่องโลกิยะนะ ไม่สนใจเรื่องโลกุตระ ไอ้ท่าทีแบบนี้เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึง การที่ยังมีกิเลสนะยังมีอัตตาอยู่ การที่ยกตนยกตนข่มท่านเนี่ยมันก็ ชี้ชัดนะว่าเนี่ย การปฏิบัติระดับจริยธรรมเนี่ยยังไม่ก้าวหน้า หรือว่าเวลา มีใครมาตำหนิติเตียน หรือว่าไม่เห็นด้วยกับความคิดของตัวก็โกรธโมโห นะ เป็นฟืนเป็นไฟ อย่างนี้ก็แสดงว่ายังไม่รู้จักรักษาจิต นะยังมีอัตตาสูง นะยังปล่อยให้อัตตาครอบงำ อันนี้ก็ถือว่ายัง ยังบกพร่องนะในระดับจริยธรรม หรือบางคนเนี่ยอย่าว่าแต่เรื่องของความยึดถือในตัวตนเลย บางทีแม้กระทั่ง ความโลภเนี่ย ก็ยังไม่ได้ ดูแลควบคุมให้ดี เวลาใครเห็นใครมีมากกว่า นะได้อะไรดีกว่าก็รู้สึก นะขัดเคืองใจ เคยนะ เคยให้หนังสือธรรมะกับคนที่มาปฏิบัติ บางคนเนี่ยก็อ้างว่าปฏิบัติธรรมขั้นสูงเนี่ยฉัน เข้าใจเรื่องอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตน นะ แต่พอหนังสือที่ให้เนี่ย มันเล็กกว่าหนังสือเล่มที่คนอื่นได้ เกิดความไม่สบายใจ อยากได้เล่มใหญ่นะ หรือว่าได้เล่มเดียวแต่คนอื่นก็ได้สองเล่มก็ไม่สบายใจ นะ บางทีให้ไปแล้วเก็บไว้นะไม่แจกจ่ายให้คนอื่น นะหวงเอาไว้เพราะอยากจะไปแจกจ่ายกับ พวกของตัว อันนี้ก็เรียกว่าแม้แต่ระดับนะ ของ การรู้จักมองไม่เปรียบเทียบ นะหรือว่า รู้จักพอใจในสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ หรือสันโดษเนี่ยซึ่งมันก็เป็นจริยธรรมในระดับของจิตใจ ก็ยังทำไม่ได้เลยหรือไม่ใส่ใจ และจะไป ภาวนาให้ถึงขั้นที่เข้าใจเรื่องอนัตตา หรือว่าไม่มีตัวไม่มีตนไม่ยึดถือในตัวตนได้อย่างไร เพราะแม้กระทั่ง กิเลสในระดับพื้นๆนะก็ยังไม่รู้ทันหรือเอาชนะไม่ได้ หรือไม่ใส่ใจที่จะ จัดการกับมัน ยังไม่นับถึงในความ ยึดมั่นในตัวตนหรือว่าการมีมานะนะฉันเก่งฉันแน่ พอใครมาพูด ต่อว่า ก็เอาตัวตนหรืออัตตาเข้ารับจึงเกิดความโกรธ รู้สึกเสียหน้าให้ความโกรธเวลาถูกกระทบเนี่ย หรือถูกต่อว่าเนี่ยหรือว่ามีคนไม่เห็นด้วยเนี่ย มันเป็นเพราะยังมีความยึดติดนะในหน้าตา หรือว่ายึดติดในความคิดว่าเป็นของกูของกู พอมีคนไม่เห็นด้วยกับความคิดหรือพอมีคนต่อว่า นะ ก็โกรธขึ้นมา อันนี้แสดงว่าการปฏิบัติในระดับจริยธรรมเนี่ยยัง ยังไม่พัฒนาหรือยังไม่มากเพียงพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าว่าเราต้องการที่จะเข้าถึงสัจธรรมความจริงเนี่ย ก็อย่าทิ้งนะธรรมะในระดับจริยธรรมก็ต้องฝึกด้วย นะมันจะเป็นบันไดเป็นพื้นฐานให้เข้าถึง ความจริงขั้นสูง และเช่นเดียวกันนะ เวลาเราทำความดีหรือปฏิบัติธรรมในระดับจริยธรรมเนี่ย ก็จำเป็นที่เราต้องมีความเข้าใจเรื่องสัจธรรมความจริงด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็จะท้อในการทำความดี ทำความดีไม่ตลอด เพราะฉะนั้นจริยธรรมกับสัจธรรมเนี่ยยังเป็นของคู่กัน สัจธรรมก็เป็นตัวทำให้การปฏิบัติระดับจริยธรรมหรือการทำความดี เป็นไปอย่างต่อเนื่อง และนำนะความสุขสวัสดีมาให้กับเรา เป็นลำดับ และขณะเดียวกันเมื่อจะปฏิบัติธรรมให้เข้าถึง สัจธรรมขั้นสูง ในการปฏิบัติระดับจริยธรรมเนี่ย ก็อย่าไปมองอย่าไปดูแคลนว่าเป็นเรื่องต่ำนะเพราะที่จริงมันก็เป็นพื้นฐานที่จะช่วยรองรับ ให้จิตใจของเราพัฒนาจนกระทั่งเข้าถึงภาวะที่ ไม่มีตัวไม่มีตนหรือไม่มีความยึดถือในตัวตนได้เรียกว่าเข้าสู่ภาวะที่เป็นปริมัตถ์ ปรมัตถ์หรือเข้าใจเรื่องปริมัตถ์ ได้อย่างแท้จริงซึ่งก็ทำให้สู่ พัฒนา